บทมันจะง่ายมันก็ง่ายนะครับสำหรับพาร์ทดาวนะครับมา เอ็น ห้า เรามาฝึกทำกันนะครับ หลังจากที่เราพูดในเรื่องของเทคนิคไปแล้วนะครับ พาร์ทดาวอยู่ใน part ไวยากรณ์เพราะฉะนั้นไวยากรณ์ต้องแม่น อันแรกให้อะไรมา 学校อ่ะมาดูหน้าหลังนะครับ มาดูหน้าหลัง 学校เป็นอะไรครับ เป็นสถานที่ไม่ใช่ผู้คนแต่เป็นสถานที่นะครับ เป็นสถานที่นะครับ เห็นไหมคำนามเนี่ยคำศัพท์เนี่ยต้องได้นะครับ 行きますเป็น verb อ่าหน้าที่ของคำต้องได้แล้ว แปลว่าไปนะครับ ไปโรงเรียน แล้วเขาตอบว่าอะไร私は歩いて行きますฉันเดินไปจ้ามันก็น่าจะถามว่าเธอไปโรงเรียนยังไงหรอนะครับอ่ะให้อะไรมาบ้าง หลังจากเราดูหน้าหลังแล้วนะครับ เราดูความหมายภาพรวมแล้วนะครับ ก็มาดูว่าเขาให้อะไรมานะครับ มีวะ มีนานิแล้วก็มีเอะแล้วก็มีเดเออ เห็นไหมบทที่เท่าไหร่สี่หรือเปล่านะครับ ในมินนะนะครับ ก็บอกสถานที่ที่ไปมากับใช้ตัวช่วยอะไรครับ เอนะครับวะบอกอะไรครับวะบอกอะไรครับ บอกหัวข้อ หัวข้อมันจะเป็นอะไรไปได้ล่ะ ก็คือการที่จะไปโรงเรียนนั่นเองนะครับนั่นนี่อ่าอยู่เลื่อนลอยไม่ได้นะครับนั่นนี่ก็ต้องตามด้วยตัวช่วยนะครับ เหลือตัวช่วยอะไรครับนั่นนี่เดไปโดยอะไรอ่ะ บอกยานพาหนะที่ใช้อ่ะ 車で自転車で電車でใช่ไหมครับ ก็ match ได้ก็ match นะครับสอง match สี่何でใช่ไหมครับ何でไปโดยอะไรอ่ะ ไปโรงเรียน เอะอ่ะ ขึ้นหัวข้อก็เป็นวะนานิเดตอบเลยครับ เวลาเรียงก็อาจจะเขียนเลขก็ได้แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะครับสามหนึ่งสองสี่ลองอ่านดู学校へは何で行きますか学校へは何で行きますかไปโรงเรียนยังไงล่ะ私は歩いて行きますฉันเดินไปเด้อเออ เพราะฉะนั้นตอบสองนะครับ กาให้ถูกง่ายไหมอันนี้ เอ็น ห้า นะ